นี่ พ่อก็ ยามี สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tammy Style นะคะ วันนี้เราจะทำบาร์บีคิวกันที่บ้าน Hello แล้วก็อันนี้คุณแม่เตรียมซุป แล้วก็เป็นหัวหอมใหญ่
I oni se
คุณป้ามาหา
Yeah.
คุณป้ามาหามากินบาร์บีคิวด้วยกันนะคะ คุณป้าผ่าขนมปัง
Uzmi dasku, ne mreš tako.
Na, na, na kolute.
I ne paradiraj s nožem.
Na kolute narežem.
อันนี้ขนมปังเราจะเอาไปย่างนะคะ ไปย่างกับเนื้อทำขนมปังบาร์บีคิว Auntie
Mm?
this is cute cute
Da stavim?
Slatko slat
A slatko. <laughs>
slatka ขนมปังจะเป็นแบบนี้นะ คะ แล้วก็ผ่าครึ่ง
Onda mi daj neke drugo da di ću stavljati letinu?
ผ่าครึ่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในจะนุ่มๆนะคะ แล้วก็
I poklopac, čekaj.
เวลาย่างก็จะ
Jer odustave to sve.
หอ มมากแล้วก็นุ่มมากเลยนะ
Da.
อร่อย เหมือนเป็น traditional barbecue นะคะเอ่อทุกบ้านต้องทำกินเวลาที่แบบมีบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้นะคะ
U stvari jednu ostavi.
เรียกว่า Ćevapi นะคะทำได้หมดเลยนะคะ จากเนื้อหมูก็ได้ จากเนื้อเนื้อวัวเล็กๆนะคะ เป็นแกะก็ได้นะคะ แล้วก็เขาจะเอาแบบว่าติดมันนะคะ สับๆบดๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทำเป็นเป็นก้อนๆนะคะ ยาวๆ แล้วก็เขาก็จะย่างกับขนมปังแล้วก็ผักนะคะ เดี๋ยวแต้มจะพาเพื่อนๆไปดูที่คุณพ่อย่างนะคะ
Ti bi otvorio.
ช่วยกันเตรียมของ เมื่อกี้แต้มบอกคุณพ่อว่าแต้มอยากกิน
Ovo ti je dosta.
หัวหอมย่างนะคะ หัวหอมย่างเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองดู มันจะแบบว่านิ่มๆหอมๆนะคะ ถ้าใครทำบาร์บีคิวลองย่างดูนะคะแต้มไม่รู้ว่าคนอื่นทำไหม แต่ว่าเอ่อแต้มกินแล้วแต้มชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างกันนะคะ อันนี้แต้มเอาพริกปาปริก้ามาด้วย พริกย่างก็อร่อยนะคะทุกคน Hi cannot film you you have only underwear ถ่ายถ่ายเต็มตัวของพี่ทินไม่ได้เพราะพี่ทินใส่เพราะพี่ทินใส่แต่กางเกงใน
Good morning.
<laughs> จริงๆก็เป็นห้องทำงานของพ่อนะคะ พ่อแกทำเกี่ยวกับพวกแบบช่างเทคนิคอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ นี่แหละพ่อก็ทำย่างด้วย Here you go อันนี้ก็เป็นที่ย่างบาร์บีคิวของเราแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องทำงานของคุณพ่อ แล้วก็ไอตัวที่แต้มพูดไปที่เรียกว่า ćevapi นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เป็นเนื้อก้อนๆแบบนี้นะคะ เป็นแพ็คๆแบบนี้ แล้วก็จะย่างนะคะ อันนี้พ่อเอาไว้ทากับเอ่อขนมปังตอนย่างนะคะ ขนมปังจะได้นุ่มๆหอมๆ แล้วก็อร่อยนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบว่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อผสมมันใช่ไหมคะ เวลาย่างมาก็จะอร่อยมากๆเลย เพราะว่ามันจะ กลิ่นจะหอมมากๆเลยนะคะ นี่ พ่อก็เอาใส่ไปในถาดนะคะ อู้ Papa, we actually have the same shirt, three of us today, before I shower. อันนี้ <laughs> วันนี้จริงๆเรามีเสื้อ แต้มมีเสื้อแบบคุณพ่อด้วยนะคะ คุณพ่อเอามาให้เป็นเสื้อจากสวนสตรอเบอรี่ แล้วก็พี่ทินก็ใส่เสื้อนี้ พ่อก็ใส่เสื้อนี้ แต้มก็ใส่เสื้อนี้ แต่ว่าแต้มอาบน้ำแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยน อู้ Yummy. หอมมาก Smells so good ป๊าป๊า
Yeah.
<laughs> ขนมปังชุบกับน้ำมันแล้วก็น้ำซุปนะคะ แล้วก็เอาใส่ไปบนนั้น อย่างนี้ อันนี้เป็นน้ำซุปกับน้ำมัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขนมปังก็จะมีกลิ่นหอมของเนื้อย่างนะคะ แล้วก็น้ำซุปที่เราจุ่มลงไป อันนี้น้ำมันก็จะไหลลงมาทางนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะจัดโต๊ะกินข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุป นี่ ฟุ้งเลย ควันฟุ้งเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ ที่เราย่าง แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราย่างเมื่อกี้นะคะ บาร์บีคิว แล้วก็มีสลัด
Tino, aj dođi tu da te pitam kako je profil
ไฮ
Zlato moje.
ได้
Da te pitam.
ว้า
Štite.
Ja ću meni malo sad.
Super!
บาร์บีคิว
Ok, hvala.
Ti vode ili?
Ne, da, da, vodit ću ja.
Kaj oni mana dolaze da?
Ona je meni
Zakon je malo.
Marina pravi. Kad krene s onim.
Kad su mi zvali neki dan da
Papa?
Ajde,
Oh,
daj ti popola meni.
big one, carrot.
Niko neće pored roštilja. Da.
Nije. Četiri i pol do pet kilovata, to je...
Finish soup.
Ali ta bi rasladila cijeli stan. Ma ne znam kam bi ju tam metnut, tam nemam kam metnut u onaj dio.
Finish soup
Čekaj, cijeli stan sobe.
เกลี้ยงเล
Sve.
ย
Pa kam bi ju del?
ทำไมวันนี้หล่อจัง
Pa da je tu staviš na, a ne možeš ni na hodnik ovdje staviti.
A ne znam kam sad ću.
Today you look handsome.
Gore na strop. Kod mene su neki na strop stavljali.
มาแล้ว
Samo ćevapi.
Ova napoče luk.
Hm?
อันนี้ก็คือขนมปังที่คุณพ่อย่างนะคะ
Mhm.
โอ้ full plate แล้ว ของพี่ดินเอาเต็มแล้ว อันนี้ของเรา แล้วก็อันนี้ อันนี้อร่อย is อร่อย
Mhm.
U salatu. Aha, hoćete si...
Ono.
Mhm.
อันนี้ของเราค่ะ น่ากินไหม อันนี้เป็นหอมย่าง อันนี้เป็นพริกย่าง กินอย่างเดียวเลย อร่อยไหม
Kaj?
Dok se jede.
Da, ja bom se digao sam.
อืมอืม
Tino found two with cheese. Second with cheese.
Now have this one.
Joj, kajmak.
No. No. You have to mute it.
อืม เคียงจานแล้วก็จะสภาพอย่างนี้
Help me, Leo.
Filming the stomach. Stomach.
Ah.
Vidite?
Hi.
Don't keep it.
Dosta, napravit ćemo ti Dimitri.
He's gonna have a baby. He's gonna have a baby.
พี่จินท้องแล้ว
Pa dobar je bre.
Kako
To je.
ของแต้มยังเหลือเต็มจานเลยจะ
Da si još neki imao, sve bi bilo više.
กินหมดไหม Time for wine.
No, it's nice.
คุณพ่อลองก่อนนะคะ ชีเฟลี
Ne.
ดื่มกับคุณพ่อนะคะ หิว แล้
Da, to sam to sam to smo odmah digli, to nije problem.
ว
Znači, ako je ovo motor, išao tu ovak, ne.
ฤดูร้อนแล้วนะคะ แดดแรงมาก หมดไปแล้วนะคะ วันนี้สำหรับวันทำบาร์บีคิวของเรานะคะ
I ovoga, ona morala je poslat
คราวหน้าแต้มจะพา เพื่อนๆไปทำอะไร
ona njima i sad opet će covid.
ไปที่ไหน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
Ali opet ima napisao,
ติดตามเป็นกำลัง
rekli su da, je, da ne treba od trećeg do dan u tom periodu.
ใจให้แต้มด้วยนะ คะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
Ne gleda za ponedeljak.
บา ย บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.